โอ้ย แม่ปลาโข
เจ้าอยู่เลยแหม
เทคนิคการจับปลาให้มันมือเดียวกัน
โอ้โห เดี๋ยวตัวดา อู้ ปาด
ปาด ไม่ชัด โป่งที่สองอะ ปลาใหญ่คักอีหลี เอาว่าทั้งหมด สองถัง แค่ถังเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ จับปลาเลยครับนี่ สูบปลาครับผม เป็นสาของแม่สาวนิดนะครับผม จ้า จับปลากินกันมื้อนี้บ่ได้สู้ขายนะครับ จับแจกกันกิน ปลาหลายครับ
ครับ โอ้ย แม่ปลาโข สาใหญ่ๆ
โอ้ จับปลาครับผม
โอ้
ครับ เอาแนวมาใส่อ่ะ จะเพื่อนรอกันละ
โอ้ สาหน่อยๆ ปลาหลายแท้ ถือว่าหลายเด้อค่ะ เพราะว่าสาเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง ปลาค่อมันแต่อ้วนๆเลย โอ้
โอ้ย ฝีมือบ่ดีครับ ดับก่อนก็ได้ ดับก่อน
เอาเครื่องมันก็ได้
ไปหาแต่พระเอกเนาะ
คนพะเยานี่จับปลาบ่เป็นบ่
เจ้าอยู่เลยแหม
เทคนิคการจับปลาให้มันมือเดียวกัน
เออ
เดียวก็อยู่ติ
ใส่ละแนวใส่
ใส่ละแนวใส่พี่
เอาพยาบาล มันเต้นออก เอาใส่มันเต้นออก อ่ะ เอาใส่ถังไว้เลยอ่ะ
โยนขึ้นก็ได้ โยนขึ้น เออ
เฮ้ย
ปลาอ้วนคักเนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เอามาพี่เลย พวกปลาหน่อยบ่
เออ นั่นน่ะ
อีพอ
ช่อน
ปาด ใหญ่ส่ำแขนเขาว่าเนาะ
ไปจอย
น้องว่าจับปลาเก่งเนี่ย ปล่อยถิ่ม ปล่อยถิ่ม
ว่าสิจับให้เบิ่งใหม่ซื่อ
ๆ เอามีแต่หัว ไปจ่อย
ปลากินอิหยังมากคือแข็งแรง
เอาวิ่งบ่ เขาบ่วิ่ง
จะได้วิ่ง
วิ่งเอาบ่ก่อน
บ่ไม้ขึ้นก่อนบ่
แต่ว่าเอาไม้ขึ้นก่อนค่อยว่า
เนาะ เอาไม้ขึ้นก่อน มันคาไม้อย่างเงี้ย
โอ้ ซักๆ แล้ว
คาหือ โอ้ ม่วนเนาะ ผู้บ่าวสองคนนี่ เล่นขี้ตมม่วนคัก โอ้ ปาด
ไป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 
โอ้ บักใหญ่ ปล่อยแม่ เป็นโลพุ่นวะนั่นเนาะ อุ้ย เออ โอ้
เพียงเพียง
แม่ หลุดมือจ่อย เอา
ไปจ่อย
เอา
<laughs>
ระวังดู โลมแฮงแท้ อีพ่อ
ก็บ่ลมปานใดนะ
นั่งเอาเนาะ
เนาะ
เนื้อปลาดุกเนี่ย
โอ้ ปลาดุกนี่เอากับ โอ้ย หัวโตเลยนะ
ตักบ่ได้จ้า โตลงไปตักปลาดุกอย่างเดียว
กระแจ้งกระตานั่นของกระตาหน่อย
ขนมสิน
อ๋อ ปลาดุกมันเป็นไง
ไป ขึ้นไปเฮือนเลยบาดตัวนี้
เอา
ย่างไปเฮือนเลย
ได้เลยวะนะ
ใส่กระเป๋ากิน
เอาเสียงดีๆ นะ เสียงมา
โอ้ ได้เนาะนี่เนาะ อู้ เฮ็ดอีหยังจังซั่น
ไปเฮือนก่อนเด้อ
แล้ว เอาไปเฮือนแล้ว
ปวดท้องไปเฮือนก่อน
ทำยาใส่ตู้ชมเนี่ย
นิก
ปวดท้องไปเฮือนก่อน
นิกแอวไปเลยบ่ อันใดปลาแท้ อันใดปลาปลอม
จับถือแต่ปลาปลอมกัน
เก่งแฮงปลาดุก
ปลาดุกเนี่ย
อุ้ย คุยคือบ่จับ อีพ่อ
อันนี้พี่
คุย
เอิ้นว่า
ย่างไล่สั่นเดี๋ยวมันจะไปลง
โอ้ย ขี้ตมแม่ ขี้ตมเลิกแฮง
โอ้ย ปลาดุกแม่
จะได้สิได้ปลาเบิด
ดินมันไหลลงเนาะ มันเลยโลม
บ่มีแล้ว ลุงเพิ่นมีเพิ่นบ่อันนี้
เออ
อุ้ย ปลาดุกแม่
เอาปีหน้าจะมาตะบ้าน
เดี๋ยวปลาดุกใส่กระเป๋ากางเกงกับบ่กล้า
<laughs> ลองมาหวา
คือบ่ลองเบิ่งปลาดุกตัวมันจะมื่นแหม
พอแล้วนะสิเมียเราบ่
ไปเหี่ยวจะเข้า
นี่เสือตัวใหญ่ยังเกิดแล้ววะ ไอ้แก้วนะ
เอ้ย
ได้ไปหาจะลุกจับ
สาหน่อยๆ บ่ธรรมดาตัวนี่
จนว่าขุดสระแล้วเนาะ เป็นบัว
เออ
ปัดหยัง
พอ
ใส่ตัวใดก็บ่ใหญ่ ลุงได้โตโลด
พูน เบาโลด
จับได้แต่ตัวใหญ่
เสมอกัน
เออ
เฮ้ย
เอาจ้อย ไปหาตะลุง คนหมาน
ปลาดุกเด้อนั่น
โอ้ย เป็น 10
เนาะ
ตัว
โอ้ ไปนี่ว่าเป็น 10 แล้วล่ะ
อุ้ย
หลายหา
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
ไป จะไปเฮือนเฮาเฒ่า
เอามาทางพอนะ
ปลาค่อ ปลาค่อมีตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นปลาธรรมชาติเด้อจ้ะ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้อง ปลาธรรมชาติ พ่อสาวจิ๋มเพิ่นก็มาจับคือกันค่ะพี่น้อง มาจับซอยกันเนาะจ้ะ เป็นพี่ชายแม่สาวนิดเนาะค่ะ พ่อสาวจิ๋ม จับปลาซอยกัน
นี่ตัวนึง
โอ้ เอาให้อยู่เด้อ บ่าวโรด ปาติโท อู้ ปลาค่อหลายอีหลี
โอ้โห เอาตัวไหน
โอ้โห เดี๋ยวตัวใด อู้ ปาด
จับปลาดุกเนี่ย จะจับปลาค่ออะไรนะ
เอาลาก ลากขาออกมา เออ เผาเนาะ เผาเนาะ โอ้ พ่อต้องคุณพี่น้อง มันพ่อเฒ่ากับลูกเขย เอ้า ปลาหน่อยๆ ปลาหลายค่ะ
ตักบ่ได้ดอก
ปาด ไม่ชัด
โอ้
คุณน่ะ
เหน็บแอว เหน็บแอว
ตรงปกไม่จกตา
ตรงปกเลยบ่
โอ้ย ปวดเยี่ยว ไปเยี่ยวก่อน
กันมีสองคน
เอา
ยังพอ
ตะกร้าน้อยๆ เบิ่งหนึ่งมันอยู่บ่นี่ เอามาตักนี่
อุ้ย เบิ่งน้ำ
นั่น
โยนมาเบิ่ง
เอาตะกร้าไว้แน่ ตะกร้าน้อยมันนะ
บ่ได้สนใจปลาดุกได้ชม นั่นเลยเกือบได้ตัวใหญ่ครับ
ยก
สิเบ็ดรุ่นนี้ก็งามอยู่เลยเนาะ
โอ้ ตัวกลาง
เบ็ดตัดปี
โอ้ โอ้ปลา ใหญ่แห้งบ่ปลา
ไอ้เฮ้ย
เสียงคนหน้าไง
รุดซะอีกซะเนาะ เอิ้น ปลาคอถึงปลาดุกบัดนี้ ปลาดุกมันมาถือกันกับสวิง
เออเพิ่นก็เกาะเลยเนาะ ปูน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 
นี่แต่กับมือนะ
ใหญ่เรา
เสียงอื้อนดไปตัวใหญ่ข้างนอกป่า
จุกหูมองน้ำกับปลาอยู่
ปลา
ปูน เสียนเนาะเพิ่นก็โจกหูหมองคือว่านี่ปูนเห็นบ่
หางไหม
ต้องหูมองปลาอยู่เลย
โอ้ยเพิ่นมันเซียน
เออคนมันเซียน
รับได้เนาะ
คนชำนาญ
ระดับใดพอระดับใด
เมื่ออาชีพหาปลา
ปูน
ลุ่มแม่น้ำชี
เออ บ่เคยหู้ที่ปลาเหนี่ยวบ้านทุ่ง
เออ ก็รู้แล้วบ้านนี้
ของแท้
เอาลุย
อย่าให้ปลาดุกตอดเด้อ
ว่าปลาดุกตอดก็
พี่ไก่ถือก็ได้พี่ไก่
ย่านปลาดุกเนี่ยก็มาหันด้วยนี่
นาน
เอาสตาร์ท
สตาร์ทเลย
ปลาคือเครื่อง นิดตัวใหญ่
โอ้โหโอ้
โอ้หลายตัวเหมือนกัน
อยู่ในขี้ต้มหลาย
แม่นดูดขี้ต้มขี้ต้มเลิกปาด ปลาคอแม่
ปลาใหญ่หลายหลาย
เอาตัวใหญ่บ่
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
มันนี่มีถังใส่นี่มัน
เอาตะกร้าใหญ่มาใส่
โอ้นี่ตัวนึงเสี้ยนจับแบบไหนนอนเนาะ
แน่ให้ว่าเป็นเสียดเก่า
เล็บ เสี้ยนเก่านี่เลยนี่
จ้าโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เซียนก็จับก็คึกคัก ที่ใช่ก็คึกคัก
โอ้นั่น โอ้ไวแห้งแท้ นั่น กูจิงับแห้งๆกับย่านว่างับปลาดุกก็มัน
ตอบจับเด้อฝนตก คนใหญ่
โอ้ยโอ้ยนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้เป็นตัวใหญ่ดีคัก
ดีดแห้งดีดแห้ง
ทำมาดู
แม่นแท้
ปลาค่อนะ
ฮะ โอ้
โอ้
โห คืออยู่วะ น้อยคือใหญ่บ่ฮู้เลย
นี่ โอ้ ลุงเหย้า
บ่ได้ซ้ำ นั่นทางหลัง ทางหลัง
เยอะ เยอะ ถ้าพี่บ่ได้กดเบิ่งนะ มันอยู่จังซี่ได้ป่ะ
อยู่ซี่ก็ลงมาหวา
โอ้ย ลูกแก
โอ้ย จับบ่ได้ ลงบ่ได้
ขาบ่ดี
โอ้ ขาบ่ดี ตัดทิ่ม ขาบ่ดีไว้หยัง
มันต้อง
เยอะ แน่นอน แน่นอน สระน้อยๆ มีปลาใหญ่หลายโตว่าดิแม่น ได้แรงเจริญ
หาปลาล่ะ โอ้ย ปลา
เอา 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 เอาตัวใดบาดนี่ หลายตัวแท้
เต็มอยู่ โอ้ ข้างหลังนี่จะหัวปลาค่อใหญ่ คอหลายไง
ว่าแต่ว่ามีปลาค่อ
ก็ยังว่าหลายกัน ขันนิ่งอยู่เลย
โอ้ย จับปลาสองมือ
ปลาอยู่บ้านเนี่ย เจ้าขึ้นไป ขี่รถไปขายเลยครับ
ไปสวิงไง เก่งตัวอ้อยกี้ สวิงทาง เอ้า
ปลาอ้วนดีค่ะ
ปลาเข็งบ่มี ตะกี้ปลาเข็งบ่อนหลายหลาย
แต่ปลาค่อเนาะ
อื้อ อื้ออยู่ค่ะ
ที่รุ่นว่าเอาปลาดุก 2 โล โล 80
เพิ่นมาซื้อปลาเนาะมาหัน
บ่ มาเอา มาต้นข้าวโพด เอ๊ะ จับ
โอ้ 30-40 ตัว
ปลาหลายครับ งามเลย
แม่ไข่ก็มี
ปลางามเลย
เยอะอยู่นะ
เยอะ ไม่เยอะ เยอะอยู่เลย เยอะ เต็มเลย
ปลาใหญ่ โล โล ไก่โล จองใส่เด้อ
โอ้ย เอาโลดบักหลายหนึ่ง
แล้วหน่อยๆ จะมาหลายนะ ปลาปีแล้วด้วย คุย คุย
ปีที่แล้วได้สระไหม
โอ้ พี่ต้มปลาหลาย
แต่ปีที่แล้วมากเลย
ไงแท้ ปลาทอแขน ใหญ่กว่าแขนอีก
เอาหยังมานั่น โอ้ ลักปลาเพิ่นมา
ปลาเข้ามา ปิ้งกันละ
ฮอดบ้านแล้วค่ะ ล้างปลากัน ใส่ในเด้อ สองถัง แค่ถังเดียวเลย
เหลืออีกบ่
14
ล้างบ่ ล้าง
เหลือ เหลือ
เหลือน้ำโอ่งนะ
10 กิโล
สองถังไปไง
แล้วอ่อเนาะ แล้วอ่อทมๆ
โอ่งที่สองนะ ปลาใหญ่คักอีหลี เอาว่าทั้งหมด มาดูจ้อย อ้วนแฮง ทั้งอ้วนทั้งใหญ่อะ
ปลาค่อเนาะ
สองเข่งก็ใหญ่
ขนาดจ่งไว้ครึ่งหนึ่งนี่อยู่สานี่
เอาบ่หมดติ
เอาบ่เบิด
เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำสิ สมัยใส่เบ็ดหนองยาว มีแต่รุ่นนี้แหละ
แม่ไข่
นะพี่น้อง
ไข่เนาะ
เออ ไข่เลยนี่
มาเบิ่งปลากันค่ะ ผลงาน สระน้อย
ปล่อย
โลกว่าเลย
ปลาค่อปลาดุก ปลาค่อก็หลายหลายเนาะ จับก็บ่เบิดค่ะ เพราะว่าท่อเพิ่นก็ไปทางเขาก่อน
ปลาค่อรุ่นกระป๊อกกระแป๊กนี่บ่มีเลยเนาะ ถ้ารุ่นกระป๊อก
น้ำก็ออกไว จับบ่เบิดค่ะพี่น้อง สระน้อยๆ ปลาหลายคัก
ปลาดุกเหลือหลายกว่าที่ได้มาอีกนะปลาดุก
คันท่อเผาบ่ขาดของสิได้หลายอยู่มั่ง
มีทุกรุ่นเนาะ หายๆ เดี๋ยวๆๆ
รุ่นงาม
โอ้ย มี
เป็นตำนาเดี๋ยวไปหา
ว้าย
กินเมียงเนาะ
ใหญ่รุ่นน้อยๆ นะหลายเนาะ
ที่เห็นมันแรง
ไป แค่นี้แหละพี่น้อง จับปลาเมื่อยได้ไปหาล้างตนล้างโตกันครับผม เดี๋ยวสาวนิดเราสิเอาปลาไปเฮ็ดปลาแดกไปกินยามแลง
ไปจำหน่ายเนาะค่ะ
อันนี้บ่ย่างดอกขาวแล้วไปเบารถ
แต่เอาไว้กินก็กินบ่เบิดดอกเนาะ ต้องไปจำหน่ายก่อนค่ะจำหน่ายเป็นบางส่วนเนาะค่ะพี่น้อง
ไปจำหน่าย โอ้ ที่ได้ปลาดุกที่ได้มานี่บ่ได้บ่หลายซ้ำที่เหลืออยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อ
จับบ่เบิดดอกค่ะ
เอา เอาอ่ะลุง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ